สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube และเพจ วันนี้เรายังคงอยู่ที่การสรุปผลงานของช่อง พาไปดูสรุปประจำสัปดาห์ของคุณมาแล้วที่ YouTube จะทำการสรุปผลงานข้อมูลต่างๆของช่องของเรา ไปที่ วาย ที Studio เราสามารถอัปโหลด วาย ที ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะคะเรามาดูกันค่ะ สรุปผลประจำสัปดาห์จะส่งให้ทุกอาทิตย์นะคะ ใช้ข้อมูลวิเคราะห์ช่องหรือที่เรียกว่าหรือที่เรียกว่า YouTube Analytics ให้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาช่องค่ะ เราไม่ได้ต้องดูข้อมูลอย่างเดียว เรานำมาใช้ได้อย่างไรให้เป็นประโยชน์กับช่อง ไปดูกันค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า วาย ที Studio นะคะ ให้กดเลือกไปที่สัญลักษณ์ ข้อมูลวิเคราะห์ช่องด้านล่างหน้าจอได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะให้เรากดเลือกที่สรุปประจำสัปดาห์ของคุณมาแล้ว กดเข้าไปเลยค่ะ นี่คือการสรุปประจำสัปดาห์ของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ นี่คือกิจกรรมที่คุณทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เจ็ด วันที่ผ่านมาอัปโหลด สิบ รายการ short clip ห้า รายการ ไลฟ์สด สอง ครั้ง โพสต์ เก้า ครั้ง สไลด์หน้าจอไปทางด้านซ้ายมือนะคะจำนวนผู้ชมที่ดูเนื้อหาใน เจ็ด วันที่ผ่านมาคือ สองหมื่นห้าพัน วิวค่ะ มีผู้กดติดตามใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องมาดามบ้านนาสวีเดนด้วยนะคะ นี่คือช่องทางที่ผู้คนพบคุณก็คือ ระบบดันคลิปของเราไปที่ไหนบ้าง อันดับหนึ่งเลยคือหน้าแรกของ YouTube นะคะ อันดับสองก็คือวิดีโอถัดไป อันดับสามคือหน้าช็อต นี่คือสิ่งที่ผู้ชมได้รับนะคะ คลิปที่หนึ่งเลยมียอดวิวสูงสุดเลยนะคะ ก็คือตามสามีไปทำงานหนึ่งวันค่ะ คลิปที่สองนะคะ เรื่องเล่ามาดามเมียฝรั่งค่ะ คลิปที่สามนะคะ ของขวัญวันปีใหม่ถูกใจจริงๆนะคะ ก็คือคอนเทนต์ชีวิตประจำวันของมาดามบ้านนาสวีเดน สาวไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ผู้คนไม่เพียงแค่ดูเท่านั้น แต่พวกเขาก็ยังมีส่วนร่วมด้วย มีการกดชอบ สองพันสี่ร้อย ครั้งค่ะ กดแชร์ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งค่ะ ความคิดเห็น สองร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ คุณสร้างรายได้ในสัปดาห์นี้ สี่สิบเจ็ด เหรียญ เดือนที่แล้วคุณสร้างรายได้ไป สองร้อยเก้าสิบเก้า มาเล่นเกมกันค่ะ ผู้ชมจำนวนเท่าใดที่ดูวิดีโอของคุณพร้อมเกิดเปิดคำบรรยาย แทะเสียงแทนคิดว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สุ่มนะคะ เอ้าถูกด้วยค่ะ คุณมียอดดูที่เปิดคำบรรยายแทนเสียง หนึ่งแสน ครั้งเลยนะคะ ใน เก้าสิบ วันที่ผ่านมา โอ้ แสดงว่าการเพิ่มคำบรรยายในเสียงนะคะ มีประโยชน์มากค่ะ คือทุกคนบนแอปพลิเคชัน บนมือถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มาดูคลิปไม่ว่าช่องไหนก็ตาม สามารถกดเลือกการบรรยายแทนเสียงได้ค่ะ จะมีซับไตเติลภาษาไทยขึ้นอัตโนมัตินะคะ กลับมาดูในสัปดาห์ถัดไป นี่ก็คือสรุปผลรายสัปดาห์ ที่เหลือนอกเหนือจากการสรุปผลรายสัปดาห์นะคะ เราจะมีสรุปผลเคล็ดลับสำหรับรูปภาพ เราดูแล้วเราเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ก็คือการวิเคราะห์ปกช่องค่ะ กดเข้าไปที่การวิเคราะห์นะคะ ภาพปกช่วยให้คุณช่วยให้ผู้ชมเลือกดูคลิปเนื้อหาของคุณนะคะ มาดูประสิทธิภาพของภาพหน้าปก ปกแบบนี้มีประสิทธิภาพ เวลาเราเห็นตัวอย่างปกที่มีประสิทธิภาพขึ้นมาแบบนี้ ตัวเราเองนะคะ เจ้าของช่อง เราจะต้องรู้ว่าเพราะอะไร ช่องมาดามบ้านนาสวีเดน มีคอนเทนต์ปังก็คือเก็บเห็ดค่ะ ถ้ามีการสรุปผลปกช่องที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็จะกลายเป็นคลิปเก็บเห็ดอยู่แล้วนะคะ อันนี้เรียกว่าปกติ แต่คลิปเก็บเห็ดปกแบบไหนที่เราทำผู้ชมสนใจที่สุด นั่นก็คือเห็นเห็ดเยอะๆแบบนี้นะคะ อันนี้ดิฉันก็จะจดจำไว้ใช้ในปีหน้า เมื่อเราเห็นว่าปกคลิปแบบไหนมีประสิทธิภาพ เราสามารถเปลี่ยนปก เปลี่ยนปกได้ทันทีที่เรารู้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือให้เราดันคลิปให้ผู้ชมเห็นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเปลี่ยนปก โดยการโพสต์คลิปเข้าไปที่หน้าชุมชนค่ะ เปลี่ยนปก เปลี่ยนชื่อคลิป สามารถทำได้ทุกครั้ง แต่ทุกครั้งที่ทำเสร็จแล้วจะต้องโพสต์ขึ้นมาบนหน้าชุมชน ให้ผู้คนได้เห็น หรือไม่ก็ปักหมุดไว้บนคลิปด้าน ด้านบนสุดของช่องนะคะ ต่อไปนี้เป็นวิธีที่จะทำให้ปกภาพปกโดดเด่นในทุกโอกาส โอ้ยมีเทคนิคดีๆด้วยค่ะ ตรวจสอบว่าภาพปกชัดเจนและอ่านง่าย ก็คือภาพหน้าปกของเรามีความชัดเจนไหม ตัวหนังสืออ่านง่ายหรือเปล่านะคะ ส่วนหน้าปกช่องดิฉันเองชอบชอบการเน้นตัวหนังสือตัวใหญ่ชัดเจน เพราะผู้คนบางคนยังคงดู YouTube ผ่านมือถือจอมันจะเล็กๆ เพราะฉะนั้นรูปภาพและตัวหนังสือชัดเจนไว้ก่อน ก็เรียกว่าเราเข้าข่ายนะคะ ดูตัวอย่างหน้าปกที่เห็นได้นะคะ โดดเด่นเมื่อแสดงร่วมกับ ภาพปกอื่นๆ มีความโดดเด่นเมื่อเราไปเทียบกับภาพปกอื่นๆที่คอนเทนต์เดียวกัน อันนี้ก็คือเป็นคู่แข่งที่ทำคอนเทนต์เดียวกัน นะคะ ระบบก็จะ random ให้เราหรือสุ่มให้เราค่ะว่าคลิปเราสู้กับคนอื่นได้ไหม เราก็ดูค่ะทุกคน ดูช่องอื่นที่เขาปังกว่าเรานะคะ ปกคลิปเขาเป็นยังไงบ้าง เขาปังด้วยอะไร ถ้าเขาปังด้วยปกคลิปให้เราทำปกคล้ายกับเขาเลย ทำได้ได้เลย ทำได้เลยนะคะ อย่าลืม ค้นหาสไตล์ของคุณ สีใบหน้า และแบบตัวอักษรที่คุ้นเคยจะช่วยให้ผู้ชมกลับมาที่หน้าช่องของคุณอีก นั่นก็คือ YouTube จะพยายามแนะนำนะคะว่าปกคลิปที่ดีควรจะมีหน้าเรายืนยันตัวตน ให้ผู้ชมเลือกดูคลิป เมื่อใครก็ตามที่เขาติดตามเราอยู่ เมื่อเห็นรูปหน้าเราอยู่ที่ปกคลิป เขาจะจดจำได้เร็วค่ะ ก็คือใครก็ตามที่ ทำคลิปแบบ ถ่ายหน้าตัวเองโดดเด่นนะคะ ก็ต้องเอาหน้าตัวเองมาทำเป็นภาพหน้าปกด้วยค่ะทุกคน ทำให้เรียบง่าย สีและการออกแบบที่ฉูดฉาด จะช่วยให้น่าสนใจ แต่หากใช้มากเกินไปก็อาจจะทำให้ตาลายได้นะคะ เพราะฉะนั้นสีของปกคลิป ฉูดฉาดสวยงามค่ะ หัวข้อต่อไปการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ออกแบบให้ตรงกับความชอบของผู้ชม และเป็นเอกลักษณ์ของคุณ นั่นก็คือเราต้องศึกษาค่ะในช่องของเรา ปกแบบไหนที่เราจะได้รับความสนใจมากที่สุด ทำแบบนั้นแสดงว่าคนส่วนใหญ่ที่ติดตามช่องของเรา รับชมคลิปที่มีหน้าปกแบบนั้นเช่นกันนะคะ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมลองหาดูวิธีอื่นๆที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับภาพปก นั่นก็คือ ระบบได้ส่งลิงก์ที่มาจาก YouTube Studio ให้เราได้เข้าไปศึกษาโดยตรงค่ะ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกคนทุกท่านนะคะ เมื่อเราศึกษาข้อมูล สรุปผลงานประจำสัปดาห์ ประจำเดือน และประจำปี เราสามารถนำมาปรับปรุงช่องของเราได้ พบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ